สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองคัดเกรดคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ กับตัว Isuzu นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Mu X สามจุดศูนย์ ค่ะ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ สามจุดศูนย์ นะคะ ปี สองพันสิบแปด เข้ามาเกือบประมาณ ยี่สิบ กว่าคันเลยนะคะ รุ่นนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาหาน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เดี๋ยวคลิปนี้จะพาดูคันนี้ค่ะ เจ็ดกไก่ฮอนฮูก สี่ศูนย์หนึ่งแปด พี่จ๋า การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลย คันนี้ใหม่อยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน โล คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองค่ะ พี่ๆจ๋า ตัวนี้นะคะ นี่ให้ดูรอบๆคันนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ใครที่สนใจก็สามารถทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคันนะที่มาให้ดู คือถ้าเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสามถึงแสนห้าจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่น หกแสนหกหมื่น อ่า เก้าพัน นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง อยู่ประมาณนี้ค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าค่ะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ รุ่นนี้นะ กระจังหน้าโครเมียม อันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงสันเหลี่ยมครบ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ตัวนี้ก็ตีโป่งซุ้มล้อค่ะ นะ เป็นตัว ดี วี ดี นะคะ มีตัวระบบนำทาง Navigator ด้วย แม็กค่ะนะ จะได้เป็นแม็กสีเงินนะ แม็กหกรูค่ะ ตัวนี้ที่ติดมากับรถจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันสิบแปด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นี่ค่ะ ยางตัวนี้น่าจะเป็นยางปี ยี่สิบ นะ แต่ว่ายางอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ อันนี้ยางเปลี่ยนให้จ้ะ กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นโครเมียม นี่ให้ดูกระจกมองข้างใกล้ๆ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็น เอ่อ รถ เขาเรียกว่า เจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ยกสูงเนาะ ที่เปิดด้านนอกค่ะ ได้เป็นโครเมียมค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังคอนโซลด้านหน้า นี่จ้ะ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา หน้าจอ ดี วี ดี นะคะ นี่อ่ะให้ดู กุญแจก็จะเป็นทรงนี้นะ มีให้เลือกหลากหลายคันเลยนะคะ ตอนแรกเอามาเกือบ สามสิบ คันไปหมดแล้ว ก็ทยอยล็อตนี้ก็เข้ามาอีก ยี่สิบ คันค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีรถหน่วยงานเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ แผงประตูค่ะ หน้าสีดำตัดกับสีเบจตรงนี้นะคะ เป็นลายไม้ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม อันนี้เป็นสีดำค่ะ แล้วตรงนี้เป็นบุด้วยหนังนะ ช่องใส่แก้วน้ำ นี่ค่ะ ตัว แผงประตู สนใจทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ อ่า ก็คือพับ พับเบาะจะอยู่ประมาณ อ่า สี่สิบหกสิบ นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสองที่เนาะ มีช่อง มีเขาเรียกว่าอะไรที่เท้าแขนตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูด้านหลัง นี่ค่ะ เป็นเจ็ดที่นั่งค่ะ อ่า แอร์ทุกตำแหน่งที่นั่ง แล้วก็มีจอกลางนะคะ รุ่นนี้มีจอกลาง ดี วี ดี พร้อมระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ Navi นะ เบาะหนังค่ะ สะอาดสะอ้านพี่จ๋า นะคะ มีกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ หรือกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองเบาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี อ่า ปลั๊กไฟนะคะ กับ ยู เอส บี นะ ตรงนี้ก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แผ่นยางรองให้เรียบร้อยเลยนะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ ด้านหน้า ดิสเบรก ด้านหลังก็ ดิสเบรก ดิสเบรก สี่ล้อค่ะ นี่ค่ะ อ่า ด้านท้าย มี นี่ค่ะ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราใส่ให้ครบเลยนะ นี่ค่ะ ให้ดูยางอะไหล่ช่วงล่าง ด้านท้าย ระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามค่ะ นะคะ ตัวรับสัญญาณแบบ shark fin แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ เปิดท้ายเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆ นี่นะคะ เครดิตดีจัดยอดได้ค่ะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่จ๋าอย่างที่บอกค่ะนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน โลนะคะ ก็คือแสนนิดๆแหละ แสนกับอีกหลักพัน แต่ว่าถ้าเลขไมล์อยู่ประมาณ แสนสามหมื่น นะคะ ไม่ใช่แสนสามพันนะ แสนสามหมื่นถึงแสนห้าหมื่น ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าไมล์หลักหมื่นนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ราคารถคันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เจ็ดกไก่ฮนกฮูก สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี่ค่ะ ด้านข้าง นี่ค่ะ แม็กเดิมสวยจ้ะ ที่เปิดด้านนอกตรงนี้ก็เป็นโครเมียม สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสี่เก้าหกสาม อ่า แผงประตูนะที่เปิดด้านในก็ได้เป็นโครเมียม โครงสร้างสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำพี่จ๋า หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน และสิ่งที่น้ำหนึ่งพูดมาทั้งหมดนะคะ ไม่ได้พูดปากเปล่า เราจะมีลายลักษณ์อักษรให้ถ้าตกลงนะ ตกลงเอาคันนี้ค่ะพี่ขานะคะ อย่าเพิ่งชำระ อย่าเพิ่งชำระในเรื่องของมัดจำก็ได้นะ ให้เราลงเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนก็ได้ค่ะ สแตมป์ก่อนเนาะนะ แล้วก็ชำระเข้ามาค่ะ พี่จ๋ามาได้เลย เราก็จะมีใบบอกเลยนะว่าเรารับประกันอะไรบ้างตัวรถภายในนะคะ ระบบเครื่องเกียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ต่างๆ นี่เบาะนะคะ เบาะหนังเรียบตึงเลย เบาะปรับไฟฟ้านะคะ กับเอ่อในส่วนของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ พับปรับไฟฟ้านี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อลายไม้นะคะ นี่มีช่องใส่แก้วน้ำพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา คอนโซลด้านหน้านะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย เหยียบเบรกกดปุ่ม สตาร์ทค่ะ นี่ หน้าจอนะคะ เลขไมล์นะคะ นี่เห็นไหมหนึ่งแสนกับอีก เก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลนะคะ แล้วก็ อ่ะ นี่ ก็ระบบนำทางเห็นไหม มีระบบนำทางเนวินะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ อุ้ยตรงนี้มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบออโต้นะคะ นี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บังแดด แต่มีกระจกฝั่ง เอ่อ ด้านข้างนะคะ นี่คือคอนโซลด้านหน้า มองไปด้านหลังค่ะ สภาพสวยนั่งสบายค่ะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่จ๋า ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เครดิตดี จัดยอดเต็ม ดันฟรีดาวได้ เป็นปุ่ม push start นะคะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม push start อ่ะ อ่ะ เขาก็เมื่อกี้ อ่ะ มาดูนี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า การันตีสภาพเดิมเลย อ่ะ นี่ค่ะ มาเริ่มจากเนี่ยรอยแม็กอาร์ตแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ตัวน็อตต่างๆ แม้รอยแม็กอาร์ตเดิมสวย สนใจทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่ค่ะ ด้านข้างข้างแก้ม ตัวน็อตนะคะ ไฟไทโคอิโตะเดิมแท้โรงงาน คานด้านหน้าพี่จ๋า ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อ นี่ค่ะ สภาพสวยจริงนะคะ แผ่นเพจ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ เปลี่ยนแบตให้ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ เช็คของเหลวให้ทั้งหมด สนใจทักเข้ามา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้กับโตเออ ไม่ใช่ อิซูซุ จะไปโตโยต้าแล้ว อิซูซุ Muse X สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ การันตีสภาพเดิมเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหักเจอหลักฐาน นำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ พี่ๆขาไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เหนืออีสานใต้นะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านสนใจยังไง ทักมาได้เลยคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ